มันหวานน้อยและประเด็นคือมันหอมกลิ่นกัญชามากที่สุดในทุกตัวอาหารที่กินมาในวันนี้ ท่ามกลางมลภาวะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Tenyuu Grand ค่ะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆอีกตัวหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือกัญชานั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนไปลองโอมากาเสะกัญชากันค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าแบบเห็นมันเพิ่งเปิดแล้วเราก็แบบได้มาลองเร็วอีกแล้ว แล้วก็แบบ ขอบคุณนะคะ ความให้มาลองเร็วนี้ ไปกินกันเลยค่ะ แล้ววันนี้เรามี guest คนใหม่มาให้ทุกคนได้ชมได้ฟังเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องกัญชากันเนี่ยค่ะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ Let's go. และนี่ก็คือคุณ guest ของเราค่ะ คุณชองนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกัญชาได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก
<laughs>
เราไม่เชี่ยวชาญไม่ใช่
เขาเป็นเพื่อนน้องชายเรา แต่น้องชายเราบอกว่าเขาเชี่ยวชาญทุกเรื่องเขารู้ทุกเรื่องแหละ
<laughs>
อยากรู้อะไรถามชองค่ะ ฉะนั้นวันนี้ไปกินกัญชากับชองกันค่ะ ด้วยความที่วันนี้เรามากินโอมากาเสะกัญชาเนาะอยากจะถามพี่ชองค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยร้านอาหารเมืองไทยเนี่ยมีการเอาใบกัญชามาทำอาหารเยอะแหละ กฎหมายเมืองไทยพี่ชองรู้ป่าวว่าแบบมันถึงขั้นไหนแล้วว่าแบบให้พี่ชอง brief เรื่องกัญชาคร่าวๆก่อนดีกว่า
กัญชานะจะมีกัญชากัญชงใช่ไหมกัญชากับกัญชงเนี่ยแตกต่างกันตัวที่ตัว CBD กับ THC ค่า THC เนี่ยก็จะเป็นค่าหนึ่งที่ อยู่ในเป็นสารที่อยู่ในตัวกัญชาเนี่ยแหละ ซึ่งจะเป็นตัว determine ว่ามันเป็นกัญชาหรือกัญชง THC ที่ต่ำพืชตัวนั้นก็จะกลายเป็นกัญชงใช่ในการปรุงอาหารตอนนี้ในเมืองไทยที่มันถูกกฎหมายแล้วคือการเอา CBD มาปรุงอาหาร การที่ใช้ CBD เนี่ยก็สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การใช้รากดอกใบน้ำมัน แต่ว่าตอนนี้ที่ถูกกฎหมายจริงๆ จะเป็นแค่ รากใบแล้วก็ลำต้น ซึ่ง CBD มีผลตรงที่มันจาก research นะ จาก research ตอนนี้ที่มันมี research มากพอก็จะมีเรื่องช่วยการนอน ลดความเครียด ลด anxiety ล่าสุดเขามีพูดถึงเรื่อง anti aging ด้วย
วันนี้ฉันจะผิวดีใช่ไหมฉันจะแบบ anti aging คือฉันจะวัยเด็กค่ะวัยเด็กลงถามหน่อยแล้วว่าแล้วส่วนไหนที่เขาบอกว่าเมาไม่เมาอ่ะ
เมาความเมาเนี่ยมันเป็น ตัว psychoactive มันอยู่ใน THC ซึ่งพอเราทานแต่ CBD เนี่ยมันไม่มีความเมาหรือความหายอย่างที่เรารู้จักกัน
แล้วความ high อยู่ตรงไหนของกัญชา ถ้าพูดก็คือดอก
อยู่ในสาร THC เลย ซึ่ง THC ตัวนี้จะ concentrate สูงสุดอยู่ในดอก
แล้วในใบมีไหมพี่ชอง
ในใบมีนิดนิดเดียวน้อยมาก
มีคนพูดในเน็ตว่าแบบ 0.05% something อย่างเงี้ย
ใช่ คือมันแบบน้อยมาก
น้อยมากๆ
ๆเลยใช่ แล้วโดยเฉพาะใบที่ใช้ในไทยตอนนี้มันก็จะเป็นพันธุ์ Charlotte Web Charlotte Angel ซะเยอะ ซึ่งพันธุ์นี้มันก็จะไม่มีแทบจะไม่มี THC เลย THC คือต่ำกว่า 1%
อืม
ซึ่งตามกฎหมายไทยมันก็จะถูกกฎหมาย 1%ความจริงมันจะมีความแบบเคลิ้มนิดนึงนะ แต่ว่าอันนั้นคือตัวดอก
อ่า
แต่พอลงมาในตัวใบเนี่ยก็จะแทบจะไม่เหลือละ
เป็นคล้ายๆกิมมิกอย่างหนึ่งมากกว่า
ใช่ เป็นความการตกแต่งหรือว่าการที่ใช้กลิ่น หรือการเหมือนเป็นการดูการความ creativity ของเชฟเองว่าเขาอะเอาสิ่งเนี้ยมาเข้ากับอาหารที่เราจะกินได้ยังไง
จะ feel เหมือนกับทำขนมเค้กแล้วใส่เหล้าอ่ะ คือใส่เพื่อไม่ได้ให้รับรู้ความเมาของเหล้านะ แต่ใส่เพื่อเอากลิ่นมาปรุงให้มันซับซ้อนมากขึ้น ก็เลยคาดหวังนะคะว่าวันนี้โอมากาเสะจะมีการเอากลิ่นของกัญชา หรือตัวของกัญชามาทำให้แบบให้อาหารมีกิมมิคมากขึ้นค่ะ มาถามเชฟดีกว่าค่ะว่าวันนี้มีอะไรให้เรากินบ้าง
แล้วนะครับผม
พร้อมแล้วค่ะ
ครับผมทานได้ทุกอย่างนะครับ
ทานได้ทุกอย่างค่ะ
ครับผมอาหารวันนี้ก็จะรวมทั้งอาหารญี่ปุ่นอาหารอิตาเลียนนะครับแล้วก็มีอาหารอาหรับด้วยนะครับผมได้ทานหลากหลายอย่างนะครับผมซึ่งวัตถุดิบนะครับผมหรือว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยจะมีส่วนประกอบของใบกัญชาหมดเลยนะครับ
นี่คืออย่างปืนควันอันเนี้ยที่เราเห็นกันนะเป็นตัวลมควัน อย่างเมืองนอกเขาจะใช้เราเห็นใน cooking show นะเขาจะใช้ดอกมาพ่นเลย ซึ่งมันก็จะแบบได้ควันเหมือนแบบการดูดกัญชา แต่พ่นลงไปในอาหารเลย
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วในตัวดอกมันจะมีเทอร์พีน เทอร์พีนมันจะเป็นสารที่ให้กลิ่นของตัวกัญชาเนี่ยซึ่งเทอร์พีนก็ถูกนำสกัดมาทำอาหารเยอะแยะ ซึ่งอันนี้เป็นใบ
กา
พอเป็นใบเนี่ยเทอร์พีนมันจะไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่า
ใบ
เพราะกลิ่นมันจะไม่หอมเหมือนดอก
อันนี้ใช้ใบหรือใช้ต้นคะ
ครับผมใช้ใบครับ
ใบใช่ไหมคะ
ต้นไม่ได้ครับผม
เราก็จะได้กลิ่น woody woody นะ
อุ้ยจะได้กลิ่นตอนนี้กลิ่นขึ้นเลยกลิ่น woody ขึ้นมากคือด้วยความที่กฎหมายเมืองไทยเนาะตอนนี้ยังได้แค่ใบก็เลยได้ใช้ใบมาลมก่อนแต่คือพอเผาปั๊บก็ได้กลิ่นเลยว่าเป็นแบบwoody ก็เปิดมาแล้วรู้สึกว่าเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นใบไม้เผาเผาเผาใบไม้ <laughs> คือฉันอาจจะไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านกลิ่นกัญชามากนะแต่มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเผาต้นไม้อะ
กลิ่นก็คือต้นใบไม้เลยอ่ะใช่
เนาะ
ตัวนี้จะไปเราจะนำใบกัญชานะครับไปทำนะครับไปต้มเป็นชานะครับออกมานะครับผม
ไข่ตุ๋นจิบคู่กับชาค่ะไข่ตุ๋นบันเทิงเริงใจกับทาฮาเฮสนุกสนานอย่างนี้อิตาดาคิมัส ส่วนตัวนะส่วนตัวก็รู้สึกว่าไข่ตุ๋นมันอร่อยไข่ตุ๋นคือไข่ตุ๋นญี่ปุ่นเนาะชาวามูชิจะเป็นอะไรที่เป็นเนื้อเนียนแล้วก็มีความเค็มบนตัวไข่ตุ๋นอยู่แล้วล่ะอร่อย
ถ้าถามเรื่องความตัวกลิ่นของพันธุ์นี้จริงๆอ่ะรู้สึกว่ากลิ่นของพันธุ์นี้มันก็ไม่ได้ออกมามากนะแต่มันจะเป็นกลิ่นความเขียวของใบอะไรอย่างงี้พุดเนื้ออะไรเนี่ยเหมือนพุดดิ้งเลยนะ
เนื้อไข่ตุ๋นเนียนดีค่ะแต่ฉันรู้สึกเหมือนพี่ชองว่ามันกลิ่นใบมันก็คือกลิ่นใบไม้นิดนึงอะแต่ด้วยความที่ตอนนี้รอบข้างมันฟุ้งไปด้วยกลิ่นกัญชาเผาเนาะว่ามันก็มีความว่าอ่ะก็ได้ก็ได้มันก็มีความหอมอร่อยในหลายๆกลิ่นอยู่ในจมูกอยู่ได้ค่ะ กลิ่นชาจะมีความแบบเป็นน้ำที่หอมๆนิดนึงอะ กลิ่นมันจะไม่เหมือนตอนกินไข่ตุ๋นเรากลิ่นมันมีความแบบหอมกว่าหนึ่งระดับคือสำหรับฉันรู้สึกว่ากลิ่นเวลาใบกัญชาไปต้มมันจะมีกลิ่นคล้ายๆเหมือนกับชาที่เป็นแบบ flower woody woody นิดนึงอะไรเงี้ยเป็นกลิ่นอย่างนั้นมากกว่าแต่มันอ่อนเลยนะไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้ทั้งร้านฟุ้งไปด้วยเวลาเขาแบบเขาเผากัญชามันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นใบไม้ฟุ้งไปหมดค่ะทุกคนเป็นการล้างบาปจากไข่ตุ๋นได้ดีนะคะ
ในตัวใบกัญชาเนี่ยมันก็จะมี CBD อยู่ แต่ว่า CBD อย่างที่ว่าไปคือจำนวนที่น้อยมากอย่างเงี้ย ถ้าทำชาจริงๆ ควรจะใช้ดอกในการเอาดอกมาต้มเนี่ยก็มันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าเยอะ แต่อย่างนี้ก็
ก็ถือว่าได้นะ
ได้มีความแบบ relax มีความ
หยวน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 
relax
พี่ช่อง relax ขึ้นไหมคะ
เนี่ยหายเครียดทันที จริง ๆ แล้วในการที่เอาใบมาทำชาเนี่ยมันก็จะมีข้อดีเพราะว่าไอตัว CBD เนี่ยครับมันจะใช้ความร้อนในการ activate ต้องโดน heat ถึงระดับหนึ่งก่อน ถึงจะมีฤทธิ์ออก
สำหรับซูชิคำแรกนะครับเป็นชิมาอาจินะครับชิมาอาจิจะเป็นปลาทูยักษ์ของญี่ปุ่นนะครับผมเชฟก็จะโรยใบกัญชาแห้งนะครับด้านบนด้วยเวลาทานนะครับจะได้กลิ่นหอมของกัญชานะครับแล้วก็จะมีขิงกับหอมสับด้วยนะครับผมปรุงรสให้ความอร่อยนะครับผม
กินแล้วนะคะคำแรกปลาอาจิเนาะคือปลาทูตัวยักษ์ของญี่ปุ่นเขาบอกด้านบนเขาโรยด้วยตัวใบกัญชาอิตาดาคิมัส สดนะเนื้อเด้ง อร่อยอ่ะคือโดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบกินอาจิรู้สึกว่ามันเหม็นง่ายอ่ะหนังเงินแต่อันนี้อร่อยเลยเนื้อเด้งค่ะมันตัวข้าวปั้นได้แบบทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มพอดีอร่อยเลยกัญชาเราไม่ได้กลิ่นอ่ะตัวเนี้ยแต่เรารู้สึกว่าความที่เป็นเนื้อปลามันเด่นกว่า
เนื้อปลาอร่อยนะ แต่ว่าความเป็นกัญชามันไม่ได้ออกมา
จานนี้นะคะต่อไปเป็นตัวทูน่าสึเกะสึเกะก็คือการหมักดองเนาะคือเขาเอาตัวทูน่า bluefin เนี่ยไปหมักกับพวกซอสแล้วก็ใบกัญชาอันนี้เป็นอากามิค่ะอากามิคือส่วนเนื้อแดงเนาะที่ไขมันน้อยที่สุดแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชื่นชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่รู้สึกถึงความเป็นเขาใช้คำว่าเหมือนเนื้อวัวมากที่สุดก็ต้องมาเห็นมันมีความแบบเป็นใบๆที่หมักมาตอนแรกแล้วเขาโรยท็อปปิ้งด้วยใบกัญชาอีกรอบหนึ่งคือเขาสับหยาบใบกัญชาแล้วหมักก่อนรอบแรก อธิบายก่อนฉันว่าเนื้อปลาอร่อยเนื้อปลาเป็นอากามิที่แม้ไม่มีมันอะแต่ว่าเนื้อมันมีความมันของมันอยู่แล้วมันเป็น bluefin นั่นแหละ bluefin ก็จะมันมากกว่าปลาทูน่าชนิดอื่นเนาะ ก็เนื้อมันเนื้อเด้งอร่อยเลยแล้วรอบนี้ได้กลิ่นแบบคล้ายๆใบไม้ที่ไปหมักใบกัญชาที่ไปหมักด้วยกันนิดนึงจริงๆเพราะเขาแบบคือมันคงหมักสักพักอะก็เลยได้กลิ่นใบไม้อยู่ จะสังเกตนะคะว่าโอมากาเสะเนี่ยส่วนเขาจะไม่มีซอสให้จิ้มแยกเพราะเขาปรุงรสชาติต่อคำมาพอดีแล้วไม่มีการจิ้มซอสเพิ่มค่ะเชฟได้คัดสรรปรุงแต่งมาแล้วว่าคำนี้อร่อยที่สุดแล้วจริงๆคำต่อไปฉันตั้งตารอมากๆทุกคนค่ะ
จะเป็นอุนิสายพันธุ์บาฟุนจากฮอกไกโดนะครับผมซึ่งวันนี้เชฟจะนำนะครับผมไทมะหรือว่าใบกัญชานะครับผมไปทอดเทมปุระนั่นเองนะครับให้มีความกรอบนะครับผม
ต่อไปก็คือใบกัญชาเทมปุระ top up ด้วยอูนิบาฟุนนะคะบาฟุนก็คืออย่างที่เชฟบอกก็จะเป็นอูนิที่หน้าตาจัดสวยแล้วก็มีรสชาติหวานอ่อนๆนุ่มนวล อูนิหวานอ่ะ <laughs> กลิ่นมันดีคืออูนิมันหวานเนาะมันมันเนาะแล้วมันก็มีซอสข้างบนอยู่แล้วเค็มๆนิดนึงแต่ใบข้างล่างมันเป็นเทมปุระมันก็จะมีความหอมแป้งทอดหอมแบบหอมกลิ่นใบที่เอามาทอดอยู่อ่ะคือพอผสมกันแล้วรู้สึกว่าแบบชอบอันนี้กลิ่นมาหลายกลิ่นดีมีความไม่แค่มิติมันมีหลายมิติอ่ะเลยชอบค่ะอร่อย
เรื่องคานาบินอยด์คือในสมองเราอ่ะจะมีต่อมที่รับพวกสารคานาบินอยด์เนี่ยแต่หลักๆที่เราจะได้จากกัญชาเนี่ยจะเป็น CBD คานาบินอยด์กับ THC ก็คือ tetrahydrocannabinol ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะส่งผลกับการทำงานของสมอง จะมีการลดเลเวลของคอร์ติซอล คอร์ติซอลคือ ตัวฮอร์โมนความเครียดที่จะออกมาในตอนกลางคืน มันก็จะช่วยได้ แล้วก็นอกจากการที่มัน exist อยู่ในกัญชาเนี่ยสมองเราสามารถสร้างขึ้นเองได้ เมื่อเราเล่นโยคะ หรือว่านั่งสมาธิ
คือถ้าสายขี้เกียจหน่อยไม่อยากเล่นโยคะไม่อยากนั่งสมาธิก็กินกัญชาได้ไงวะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะไปคำต่อไป มันคือการเอาหอยโฮตาเตะตัวใหญ่นะคะของจากฮอกไกโดไปแบบไปปิ้งไฟให้มันรัดตัว แล้วก็เอา ตัวสาหร่ายเนาะสาหร่ายก็ไปแบบผัดๆกับตัวเตานิดนึง ตัวนี้ไม่มีข้าวเลยค่ะ เป็นแค่หอยกับ คาเวียร์แล้วก็ตัวสาหร่าย แล้วก็ใบกัญชาล้วนๆ กินแล้วนะ เนื้อหอยเด้งเนื้อหอยหวานแหละ แต่ฉันว่าเขาเล่นกลิ่นกับคำนี้เหมือนกับว่ามันมีกลิ่นสาหร่ายกลิ่นวาซาบิกลิ่นคาเวียร์แล้วก็กลิ่นใบไม้กัญชานิดนึง แล้วว่าเชฟเล่นกลิ่นกับมันคำนี้ เพราะกินเข้าไปทั้งคำเมื่อกี้ รู้สึกเลยว่าแบบหอมกลิ่นใบกัญชา แล้วก็หอมกลิ่น สาหร่ายแล้วก็มีความหวานของตัวหอยก็เด้งเด้งดีอร่อยดี
เราว่าทุกอย่างอร่อยหมดเลยแบบรสชาติวัตถุดิบมันเด่นมากๆอ่ะยิ่งแบบบีบมะนาวลงไปที่หอยอ่ะมันยิ่งแบบเสริมความหวานให้กับตัวหอยมากๆแต่เห็นด้วยกับพี่ปิมว่ากลิ่นสาหร่ายมันชัดไปนิดนึงแต่คือกินเข้ากันแล้วมันอร่อยนะมันก็เพิ่มมิติของรสชาติแหละ รู้สึกว่าถ้ากินแต่กัญชาล้วนมันก็จะได้อีก texture หนึ่งแล้วก็จะได้อีกความสดชื่นหนึ่งอะแต่พออันนี้มันมี texture ของสาหร่ายมันก็คือเพิ่มมิติละกันอย่างเงี้ยมันก็ดูแย่งกันในปากอะแต่มันอร่อยนะ
รู้สึกว่าคำเมื่อกี้ที่กินไปเป็นหนึ่งในคำที่ดึงกลิ่นและรสชาติของกัญชาออกมาใช้กับอาหารได้ดี เพราะรู้สึกว่ามัน complement กับอาหารย่าง มีความย่างมีสาหร่าย แล้วก็มีความเค็มอ่อนๆของคาเวียร์อย่างเงี้ยมันเข้ากันดี
ต่อไปนะคะเป็นอาหารอาหรับค่ะที่เชฟบอกว่าทานแล้วก็หลับสบายเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามาเต็มเต็มใบเลยจ้า ปกติกินแป้งตอร์ติญาแต่แบบปิ้งนี่เป็นแบบทอดเห็นทุกคนเห็นทั้งใบหรือเปล่าคะมาทั้งใบ อิตาดาคิมัส แกงกะหรี่เนื้อตุ๋นตุ๋นได้ดีเนื้อนิ่มมาก แล้วก็รสชาติโอเคเป็นเค็มอมหวานนิดนึงของตัวผัก แป้งอาจจะอมน้ำมันไปนิดนึงแต่ว่าก็กรอบ กินกับแกงก็พอดีแหละเข้ากันค่ะต้องขอกินแบบเต็มๆเมื่อกี้ใบอาจจะน้อยไปหน่อย Feeling like ใบกะเพราทอดกรอบ <laughs> ก็มันกินใบอย่างนั้นนะกินแบบกินใบไม้ทอดกรอบอะ
เรารู้สึกว่าอันนี้อมน้ำมันอะในการที่เอาใบไปทอดเลยทั้งหมดอะ กลิ่นหรือรสชาติอะไรเรารู้สึกว่ามันไม่รู้สึกเลยนะ แต่ว่ามันได้ presentation คือสวยงามเห็นใบห้าแฉกเลย ก็ได้อารมณ์มากินกับแกงกะหรี่ก็โอเค
เข้าสู่ช่วงความรู้กับน้องชองต่อนะคะ <laughs> เรื่องอาหารที่ไทยกับอาหารที่ต่างประเทศตอนนี้เกี่ยวกับเทรนด์กัญชาเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้นะครับ อย่างต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีพวก เป็นคอร์สเป็น chef's table ก็คือจะทำเป็นคอร์สแบบเรื่องใช้ weed อะไรอย่างเงี้ย แต่ในการที่เขาจะเสิร์ฟเนี่ยแต่ละจานอ่ะเขาก็จะดูก่อนเลยว่าเขาต้องการ take คนที่มาทานอ่ะ ไป journey แบบไหน ก็คือในตัวกัญชาอย่างที่เคยเล่าไปก็คือมี CBD กับ THC THC ก็จะเป็นเรื่องความ high ที่มันเกิดขึ้นในสมอง คือเราก็จะแบบมีความเคลิ้มมีความอะไร ส่วน CBD มันจะเป็นความสบายของร่างกายอย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับเชฟนะครับ ใน appetizer เนี่ยเขาก็จะใส่ CBD มาเยอะ ยังไม่มี THC จานต่อไปมาปั๊บเขาก็จะมีอันนี้อาจจะ THC เยอะ CBD น้อย เพราะว่าเชฟแต่ละคนต้องการ design journey ของค่ำคืนนี้ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งในการ
กัญชามาทำ
present ใช่ integrate กัญชาเข้ากับ dining คือไม่ใช่แค่ food แต่เป็น the whole journey
จานสุดท้ายมาแล้วค่ะ จานนี้เป็นข้าว กะเพราแล้วก็ top up ด้วยใบกัญชา แล้วด้านบนก็จะมีไข่ดองโชยุมาแปะด้านบนด้วยเนาะ ด้วยความที่หลายจานที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยใส่ข้าวเข้ามาไม่ค่อยมีแป้ง คือต้องยอมรับว่าโอมากาเสะที่นี่เป็นโอมากาเสะที่แป้งน้อยจริงๆ จานนี้เขาก็เลยแบบจัดเต็มด้วยคาร์โบไฮเดรตค่ะ มาคลุกแล้วนะ เนื้อในจานนี้เป็นวากิวด้วยนะคะ คือเมื่อกี้ลองอาหารนะเมื่อกี้อาหรับไปแล้วก็มาลองอาหารไทยแบบกัญชา มีความรสชาติแบบอาจต้องยอมรับอะไรนะครับผัดออกแนวหวานนิดนึง เป็นข้าวผัดกะเพราที่หวานเผ็ดแต่เผ็ดจัดจ้านเลย แล้วก็รสชาติเข้มข้น เนื้อวากิวคือดีมากจริงๆ คือฉันว่าโดยเทนยูอะวัตถุดิบเขาจะเป็นแบบสด เพราะว่าหนึ่งคือ traffic เขาเยอะคนมากินเยอะ พวกแบบวัตถุดิบเขาสดหมดแล้วดีหมด อย่างเนื้อวัวก็กินแล้วก็รู้เลยว่าเนื้อวัวอร่อยเนื้อวัวดี นิ่มแล้วก็มัน แล้วไข่ที่คลุกไปก็คือแบบเพิ่มความเค็มและความมันให้รสชาติข้าวได้ดี ด้วยความที่ใบกัญชาเขาเอาไปทอดมาก่อนอะ เวลาไปคลุกกับข้าวก็ยังมีกลิ่นของความเป็นแบบใบที่เอาไปทอดมา ที่ฉันบอกไปว่า feeling เหมือนกะเพราทอดกรอบมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆกลิ่นมันเป็นอย่างนั้นอะเป็นอีกสัมผัสหนึ่งแต่ใจคือเนื้อวัวอร่อยค่ะ ไข่ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย
ซุปเรืองใจ
อันนี้หอมจริงอะ
กินแรงครับผมตัวนี้กินแรงมาก
ฉันบอกตัวนี้กลิ่นแรงมากแต่สำหรับฉันมันหอมมากมันแบบอย่างนี้สิวะอย่างเงี้ย ดีเลยเขาเอาเชฟเอาใบกัญชาไปเผาเนาะแล้วอัดควันเข้าไปในถ้วยแก้วซุปพอเปิดมาก็ได้กลิ่นหอมแบบหอมกลิ่นกัญชาจริงๆ กินแล้วนะคะ กลิ่นมันไม่ได้อยู่ในน้ำซุปหรอกเพราะเขาเพิ่งอัดเข้าไปเนาะ ก็รู้สึกว่า มันเป็นแบบคล้ายๆว่าเราดมกลิ่นหอมมันขึ้นมาก่อนแล้วพอกินเข้าไปก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงกลิ่นเท่าไหร่แต่น้ำซุปก็ใสเอาไว้ล้างปากค่ะอันนี้เป็นซุปอะไรคะ
ซุปกระดูกปลามาไดนะครับผมซึ่งเชฟจะนำกระดูกปลามาไดนะครับผมไปเคี่ยวคู่กับน้ำแร่นะครับผมเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับผมค่อยๆค่อยๆดึง คอลลาเจนที่อยู่ตรงไขกระดูกปลาออกมานะครับผม
พอใช้อุปกรณ์อันนั้นนะทำให้กลิ่นมันแบบ intense อะมัน กลิ่นมันชัดเจนอะ
อืม
แบบรู้สึกมัน integrate เข้าไปอยู่ในอาหารดี กินแล้วได้รสชาติอะ
รสชาติฉันว่ามันใสแต่เป็นนึกออกใช่ไหมซุปญี่ปุ่นมันจะมีความแบบถ้าที่ต้มกับกระดูกปลามาเนี่ยมันจะมีความใสแต่มันอูมามิลึกๆอ่ะซึ่งเขาทำได้ดีนะพอได้กินซุปใสล้างปากก็มีความคลีนอัพปากได้ดีค่ะด้วยความที่มันยังก้ำกึ่มอยู่เนาะกฎหมายอ่ะเขาก็เลยใช้ตัวกลิ่นเนี่ยเปิดตอนเริ่มแรกกับปิดตอนจบคือเปิดท้ายมื้ออย่างดีและปิดท้ายมื้ออย่างดี เป็นไอศครีมวานิลาท็อปปิ้งด้วยคุกกี้กัญชาและในไอติมวานิลาก็มีกัญชาใส่ไปด้วยนิดหน่อย ขอชมค่ะ หนึ่งคือมันไม่หวานมันหวานน้อยมากซึ่งปลาบปลื้มมากไม่คิดว่า คือโอเคไม่ได้คาดหวังไอติมในร้าน ว่ามันจะแบบ มุ้ยบิดว้าวอะปรากฏมันดีมันหวานน้อยและประเด็นคือมันหอมกลิ่นกัญชามากที่สุดในทุกตัวอาหารที่กินมาในวันนี้กลิ่นหอมหวานของกัญชาทำให้ไอติมมันมีมิติมากขึ้นเลยอันนี้คือรู้สึกชัดมากกินเข้าไปคำแรกตกใจว่าเฮ้ยดีจัง น้องควรได้รับคะแนนค่ะวันนี้ และพิเศษสุดของสาขานี้ค่ะกินโอมากาเสะเสร็จปั๊บแล้วปังแก้วเนี่ยอยากกินเป็นคำเพิ่มเชฟบอกว่าสามารถสั่งแยกได้เลยค่ะก็เลยถามเชฟว่าแบบเนี่ยเพิ่งเห็นว่ามีอัปเดตเมนูใหม่เป็นชิราโกะใช่ไหมคะเชฟเชฟบอกว่าใช่ค่ะ ฉันก็เลยเชฟคะขอหนึ่งจาน ถ้าเกิดเคยมาแบบดูคลิปกินแหลกนะคะจะรู้ว่าดิฉันรักชิราโกะมาก ชิราโกะก็คืออะไรก็คืออสุจิปลานะคะและส่วนนี้นะคะอสุจิเป็นอสุจิปลาคลอส ก็จะมีเส้นที่เล็กลงมาหน่อยหน้าตาจะคล้ายสมองแต่มันไม่ใช่แต่สัมผัสมันคือแบบครีมมี่ นี่เชฟเอาไปแบบไปย่างมาก่อนอ่อนๆเนาะแล้วกินกับพอนสึที่มันเปรี้ยวจะตัดความเลี่ยนได้ดีกินแล้วค่ะพี่หวนต้องอิจฉาฉันเพราะนางอยากกินมากช่วงนี้กินแล้วค่ะอิตาดาคิมัส มันแอบสุกไปนิดนึงฉันชอบความแรกกว่านี้นิดนึงข้างในนี่มันยังสุกไปหน่อย ก็มันแต่มันก็ครีมมี่ แล้วมันก็เป็นเค็มอมเปรี้ยวเปรี้ยวจากตัวพอนสึเนาะแต่ว่าที่ดีคือเขาใส่ยูสึข้างบนด้วยมันมีกลิ่นของแบบเปลือกยูสึข้างบนอร่อยค่ะ happy แล้ววันเนี้ย สายตามันหลอกกันไม่ได้ <laughs> ฉันชอบกินชิราโกะค่ะรู้สึก happy เอ๊ะนี่คือ happy ด้วยกัญชาหรือเปล่ากูไม่รู้ แต่ว่าจริงๆ ถามว่ามีเอฟเฟกต์ไหมสำหรับฉันก็คือเมื่อกี้ถามเชฟแล้วว่าทั้งหมดทั้งคอร์สที่กินมาใช้ใบไปทั้งหมดกี่ใบ เชฟบอกว่าประมาณ 2 ใบ คือคนหนึ่งห้ามกินเกิน 5 ใบเนาะแต่เรารู้สึกว่า 2 ใบสำหรับเรานะสำหรับเราส่วนตัวก็คือเอฟเฟกต์นิดนึงเหมือนกันก็มีความแบบอาจจะไม่ปกตินิดนึงแต่ไม่ได้ทางที่ไม่ดีนะก็มีความผ่อนคลายมีความแบบก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่อะไรอ่ะก็ happy ดีเทนยูเนี่ยเด่นกว่ากัญชาคือวัตถุดิบกินแล้วรู้สึกเลยว่าเอ้ยปลาเขาดีอันนี้เขาดีคือกินแล้ว texture ของตัววัตถุดิบที่เขาคัดมาทำมันดีอร่อยค่ะ คือตอนนี้มีหลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์แหละว่าจริงๆกัญชาควรถูกกฎหมายหรือควรผิดกฎหมายหรือมันเป็นยังไงในความเห็นของช่อง
การที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่ากัญชาผิดกฎหมาย เพราะว่ามันทำลายเซลล์สมอง ซึ่งไอการทำลายเซลล์สมองเนี่ยมันมาจาก experiment หนึ่งที่เกิดขึ้นในปี 1974 ที่อเมริกา โดยดรฮีธเนี่ยเขาก็จับลิงมา3ตัว อัดควันเข้าไปในหน้ากากแก๊สที่ใส่อยู่ที่ลิงอยู่ เรียกได้ว่าเป็น 10 จอยเลย อัดเข้าไปเป็น 10 จอย เพราะฉะนั้นในการที่ลิงได้รับควันเยอะขนาดนั้นอ่ะ มันก็เกิดการที่เซลล์สมองตาย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอัดอะไรเข้าไปอ่ะ มันก็ทำให้ขาดอากาศเซลล์สมองก็จะตายเป็นธรรมดา
คือชองจะพูดว่าจริงๆอ่ะตอนนั้นเขาอัดกัญชาเข้าไปแหละแต่ว่าจริงๆถึงไม่ใช่ควันจากกัญชาควันจากอะไรสมองตาย
ใช่ใช่
แต่ผลลัพธ์ตอนนั้นมันคือว่าสมองลิงตายไงคนก็เลยเทคให้กัญชาผิดกฎหมายถูกไหม
ใช่ แต่ว่ามันเป็น result หรือว่าเป็นผลลัพธ์ที่เขาต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ให้เป็นแบบนี้เขาก็เลยทำแบบนี้ เพื่อผลประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมยา เพราะว่าส่วนผสมของกัญชาเนี่ยสามารถไปใช้ทดแทนในหลาย ๆ ยาที่ขายดีในช่วงนั้นได้ อย่างเช่นพวกยาแก้ปวดเป็นต้น แต่ถ้ามองถึงอนาคตตอนนี้ CBD โดนนำมา research แล้ว THC ยังผิดกฎหมายอยู่ แต่ถ้าในอนาคต THC ถูกกฎหมายและมีการ research มากขึ้น เราจะค้นพบยาจากธรรมชาติอีกหลากหลายมากมายได้ ในทางเดียวกันข้อควรระวังของกัญชาเนี่ยคือที่เขาบอกว่าระวังเสพติด แต่ตัวกัญชาเองไม่มีสารเสพติดนะ ซึ่งจะแตกต่างกับแอลกอฮอล์ถ้าเราเปรียบเทียบแอลกอฮอล์กับกัญชา แอลกอฮอล์ก็มีผลเสียที่ทำลาย brain cell ส่วนกัญชามีข้อดีตรงที่ว่าไม่เคยมีคน overdose กับมันได้เลย เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะตายจากกัญชา
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยการที่บิมได้มากิน Tenyuu Grand เนี่ยบิมซื้อดีลจากแอปวงในมาซึ่งตอนนี้เนี่ยแอปวงในจะมีตัว Japanese Top Gem อยู่ซึ่งเพื่อกดเข้าไปข้างในเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเลยว่าเป็นดีลของร้านอาหารญี่ปุ่นมากมายทั่วประเทศไทยซึ่งบิมส่วนในส่วนของโอมากาเสะก็กดเข้าไปในโอมากาเสะนะคะถ้าเกิดทุกคนจะซื้อตามก็คือกดเข้าไปในวงในปุ๊บเข้าไปตรงส่วนโอมากาเสะแล้วก็จะขึ้นร้านให้เลือกมากมายแล้วก็สำหรับแฟนคลับช่องบิ๊มกินแหลกนะคะเรามีโค้ดมาแจกค่ะนั่นก็คือโค้ด BIM BIM เนาะ BIMBRW ถ้าคุณกรอกโค้ดนี้ตอนซื้อตัวดีลจากวงในคุณจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก200 บาทแต่ต้องเป็นดีลที่มีขั้นต่ำ 1,000 บาทเท่านั้นนะใครซื้อดีลต่ำกว่านี้ก็จะไม่ได้ส่วนลดนี้นะคะสามารถ redeem ได้ถึง30 กันยายนอย่างตัวดีลของที่นี่ 3,100 บาทลดไปแล้วเหลือ 1,299 ลดของบิ๊มอีก 200 บาท ก็เหลือ 2,099 บาทเท่านั้นอะไรเงี้ยไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ค่ะดิฉันก็จะไปจับจ่ายใช้สอยเหมือนกันค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ สามารถหาดูได้จากแอปพลิเคชันวงในเท่านั้นเลยค่ะ ราคาดีมากจริงๆ แม่ฉันเห็นแล้วแบบตกใจกับราคา ขอบคุณวงในที่ให้โอกาสเราได้มากินร้านอร่อยๆนะคะ แล้วก็รอบหน้าจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนละสวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเปิดประสบการณ์กินโอมากาเสะกัญชา ก็รู้สึกว่าก็เป็น route ใหม่ที่น่าสนใจอะคือต่อไปนี้ถ้าเกิดมีร้านไหนขายกัญชา ก็รู้สึกว่าอยากจะไปลอง รู้สึกว่าแบบ มันก็ได้เสพสิ่งใหม่ๆที่มันแปลกไปดีก็อยากแบบไปดูความคิดแนวคิดของแต่ละคนว่าเขาเอากัญชามานำเสนอยังไงแล้วสำหรับชองเป็นยังไง
สำหรับช่องนะครับ กัญชาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โดน introduce เข้ามาใน food scene ของบ้านเราเนอะซึ่งใน food scene ของบ้านเราตอนเนี้ยคือหลาย ๆ คนที่จะจอง เอาใหม่ sorry
ไม่เป็นไร
ตื่นเต้น
<laughs> ดูออกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะทำไมตื่นเต้น
ปอนให้แล้ว